สวัสดีครับ พบกันที่ช่อง IHAVE เรือใบกันอีกเช่นเคย ทางการแมนซิตี้เปิดตัวฟิลลิปแข้งใหม่รายที่สามซัมเมอร์นี้แมนเชสเตอร์ซิตี้เดินหน้าเปิดตัวแข้งใหม่รายที่ สาม ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว หลังจัดยืนยันดึงตัวคาวินฟิลลิปมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษจากลีดส์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการอีกรายแมนเชสเตอร์ซิตี้ประกาศเปิดตัวคาวินฟิลลิปมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษจากลีดส์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการด้วยค่าตัว สี่สิบสอง ล้านปอนด์หรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท รวมโบนัสเพิ่มเติมอีก สาม ล้านปอนด์ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท โดยนักเตะจะเซ็นสัญญา หก ปี หรือจนถึงปี สองพันยี่สิบแปด ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปี ทำผลงานได้โดดเด่นกับยุงทอง ตลอดหลายปีที่ผ่านมาจนมีส่วนช่วยทีมเลื่อนชั้นกลับสู่ลีกสูงสุดในปี สองพันยี่สิบ และอยู่รอดได้เป็นปีที่ สอง ติดต่อกันแล้ว นอกจากนี้ยังทำให้เจ้าตัวถูกเรียกตัวติดทีมชาติอังกฤษอย่างต่อเนื่อง และเป็นกำลังสำคัญในแผนการทำทีมของแกเรธ เซาเกตจนกลายเป็นแข้งเนื้อหอมตกเป็นข่าวกับหลายทีมชั้นนำฟิลลิปกล่าวหลังย้ายมาร่วมทัพเรือใบสีฟ้าว่าผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรแห่งนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นทีมที่ดีที่สุดของประเทศที่เต็มไปด้วยผู้เล่นชั้นยอด และผู้จัดการทีมอย่างเป๊ป กัวร์ดิโอลาสำหรับฟิลลิปถือเป็นแข้งใหม่รายที่ สาม ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์นี้แล้วต่อจากเออร์ลิงบราฮาแลนด์ดาวยิงจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และสเตฟานออเตกาโมเรโนผู้รักษาประตูจากอาร์มิเนียบีเรเฟลเอาละฮะก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ให้ช่อง IHAVE เรือใบของเราด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ